ครับเป็นคลิปที่สองคลิปต่อเนื่องครับเมื่อกี้ผมลืมปิดเน็ตครับ มันต้องแนงต้องแนงอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ อันตูบน้อย ตูบน้อยฝั่งนั้น เป็นของพี่ชายครับที่ของผมอยู่นี่ติดกันเบิดนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นของป้าป๋านะครับ สี่สิบกว่าไร่ครับถึงพูนครับข้างล่างคุณ นี่แบ่งให้พี่ให้น้อง เป็นแยกกันไปครับ อยู่ติดถนนนะครับติดถนนเลย รถเหยียบใกล้วะเอา รถเหยียบใกล้วะ เอาไปต้มรถเอา
คันเมื่อกี้แม่ โอ้ไก่
เอาไปต้มรถ
นั้นน่ะ
มันแล่นข้ามไปถนนเหรอก็ตายตัว มันมองหากินบ่อึดบ่อยากอยู่นำอันนี้ <laughs> เจ็ดเอาหมื่นละ <laughs>
หมาเปล่า
นี่ผมเอาไว้นี่อันหนึ่งนี่เอาไว้นี่แหละอันหนึ่งนี่พอที่นั่งอยู่นี่แหละ
ลมมันมาทางไหนลมมันมาทางนี้
จักมาทางไหนแหละ ลมมาแต่ทางพี่
ไม่มาทางนี้ทางบ้านตะเจน
เออ โดนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่บ้านผมนี่การเลี้ยงงัว งัวก็พอมีครับควายแต่ว่าควายนี่มันก็บ่ค่อยเขาเจ้าบ่ค่อยเลี้ยงกันครับ หนึ่งก็เลี้ยงยากเบิ่งยากอะไรครับสองก็บ่มีสถานที่เลี้ยง มันให้เลี้ยงยากนะครับ เดี๋ยวมาคอยเบิ่งกันครับพี่น้อง ควายเกิดลูก เมียผมเอิ้นแม่นวลแต่ว่าผมตั้งชื่อให้นางงามครับเพราะว่าเพิ่นย่างนี่โอ้ย ว่าแม่นนางงามครับพี่น้อง ท่าย่างเพิ่น กินก็คือจังนางงามนี่ครับกินเรียบร้อยย่างเรียบร้อย ท่าเดินท่าย่างเพิ่น เป็นความโชคดีของผมครับ ที่ได้เลี้ยงวัวเอ้ยเลี้ยงควายบ่จักมือก็ได้ตัวละ ก็ขอสวัสดีไปถึงพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่าที่เข้ามารับชมใหม่หรือ เอฟ ซี ที่ติดตามผมอยู่ว่าเมืองนอกก็ดีเมืองไทยก็ดีครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยกันเด้อครับ ที่ออกได้บ่เนาะหนึ่งเอ้ยคือตัวใหญ่แฮะเนาะ
อืม บอกว่าน้องปูบอกเข้าไทยด้วยนะ
ได้ดึงออกได้นี่
มาแล้ว
ถ้าหัวมันออกมาก็ออกออกแล้ว ออกแล้วหัวออกมาแล้ว ออกแล้วถ้าหัวออกมาก็ออกแหละ
ถ่ายอย่าง
หายละ อึ๊บอ่า
ทำให้เรา
ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เอาไงพี่น้อง
แม็กแม็ก
เดี๋ยวนะครับ
แม็กไปนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แม็กแม็ก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แม็ก
อย่าอย่าให้มันมาใกล้
โหน่งไล่มันดิ
แฮกนี้
ไล่มันไล่มัน
แฮกนี้ อย่ามาใกล้ เอามันหนีเอามันหนีไปขังไว้ในบ้านเพื่อ มันบนนี้ควายมันเลี้ยงใหม่อยู่มันบือใส่มัน มันหนุ่งอ่ะ ได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมที่ไปเบิ่งก่อนเด้อครับว่าตัวแม่คือตัวผู้ เฮ้ยแกเล็บอยู่หวะ
น้องเลยมันที่ออก
แกเล็บอยู่หวะ แกเล็บอยู่หวะ มันต้องดึงแม่ มันต้องดึงแม่มันออกก็ได้ที่แกเล็บ
บอกมันออก อีกแค่สิบนาทีนั่นแหละ
มันที่แกอยู่หวะ บอกอันเล็บมันนี่นะแกอยู่หวะ
เก็ตละแม่
มันต้องเอาแม่มันออกได้
กล้วยตัวมะตัวไหม้ไว้นี่
ตัวไม่ ตัวแกะแม่เขาที่เอาดึงกล้วยออก
โอ้ยบ้า เขาก็เจ๊ะเนี่ยเจ้า
แกแล้วมันมันไม่ได้ดึงแม่มันออก
เขาก็ดึงออกแล้วแม่
โอ้ยพอไทยบ่อยู่เว้ย
เนี่ยน้องภูเลี้ยวมาเนี่ยมันออกลงมาเลย
เขาแกะมันได้แล้วมันแม่มันเขาก็เลี้ยงใหม่เนาะเขาญาติมันบือใส่ ใกล้ลูกมัน แล้วว่าอันนี้เขาบอกแกะได้
โอ้ย
เฮ้ย
เอาแกะเอาไว้หันตัว
เบบีน้อย เฮ้ยตัวผู้ตัวเมียนั้น
ยังไม่รู้เลย
แกะก็บ่แกะเลยอะ
เฮ้ย
จะมาจะจะแกะดอกโอ้เจ้า
มันแก่ได้ผู้เดียวแก่เลยได้
บ่ฮู้เลย
เขาบอกกล้าเขาใกล้มันแล้วควายออกมาใหม่ตัวผู้คือตัวแม่เนาะ
อ่าแต่น้องมันเด้จะไปแกะอย่างมัน
โอ้ย
เพราะบางคนเจ้าบ่ให้แกะเพราะแกะแล้วมันบ่อันนี้
อืม
มันบ่แพ้
เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออล้มอยู่ล้มอยู่ล้มอยู่
เปิดมาตะตำ
ตัวผู้ครับว่ะตัวแม่ตัวแม่
ตัวผู้ ฮะ
ไอ้ตัวแม่
ถ้าตัวถ้าตัวเมียได้กำไร
วะ ทำไมอ่ะ
ยิงได้บ่มือนั้น
เป็ดอีกิมแล้ว
แล้วอีกสามเทื่อคนได้ฮะ
อืม
เราจะกลับนั่งประมาณนาทีขึ้นมาอีกอ่ะ
ผู้หญิง โอ้ยเขาดีใจไหม
ออกแล้วอ่ะฮะ
ได้ลูกสาวแล้วดีใจ
ตัวผู้คือตัวแม่วะคือ
เบบีน้อย
จักแหละ
ตัวแม่นะเออตัวแม่นะในหีมันน่ะ
ไอ้ตับเนี่ยมาแกะนะเล็บนะมันอยากกิน
แกะ
อยู่ใส่น้อง
แกะเล็บอยู่วะ
บอก
อยากแกะอยู่หั่นแหละย่านแม่มันบือใส่เลย
บ่มีน้องคุยวะ
โอ้ยมันมาที่ออกไวปะนะ
<coughs> ครึ่งชั่วโมงพุ่นแหละ
แม่แม่มันออกเลยได
หอยตรงลิงอยู่ไหม
<coughs> พุ่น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 นะพุ่นนะมันก็เปื้อนไปเลยเว้ย เปื้อนไปแล้วเอ้ยเอ้ย น้อง
อืมที่เห็ดอย่างมันไอหมิงมาน้องอย่าง
ออกตัวเดียวอ่ะพ่อ
เออมันก็ออกเธอละตัว
ซุ่มนั้นเดสัน
ตัวแม่อีหลี
ไปเอาแล้วบ่รอบนะ
ตัวแม่ ได้อยู่อ่ะตะแพง ได้อยู่อ่ะป่าน้อย
มันกินมันโดน
ป่าน้อยได้อยู่อ่ะ
เด็บมันเหรอไปให้ยัง ฮะ
แกะออกซื่อๆแหละ มึงอย่าเวอร์ให้กูเด้อ บ่บ่บางคนเขาเจ้าบ่ให้แกะได้
แก้ให้มันเป็นอย่างละฮะ
ไม่ออกแค่ตัวนี่
แกะกินนี่แหละ
ตัวเดียว
เอาตัวเดียวอะ
โอ้บางคนเขาเจ้าบ่ให้แกะ
แต่เรียกมันมันมันมีลูก
คุยแม่สามตัวเลยบ่นี่
อืม
ออกมาคือมื้อตาเลยสัน
เอา
โอ้ยก็มือเลยแหละ
เรียกบน
แล้วทีนี้มันค่อยยี่ว่าน้ำ
ปล่อยจะได้แห้งแท้
แห้งแล้วเลี้ยวแหละบ่ได้ยิงอีกแหละ มันคุ้นอยู่ดอกมันบ่เฮ็ดดอก
มันลงเด็ดเลย
อืม
ไอ้ตัวซื้อมาได้รวดวันนี้ยังได้เลี้ยงอยู่นี่
มันห่วงลูกมันอีกเจ้าหนึ่งได้เหย
อืม อันนี้อันซื้อหลังเพื่อนวะเนี่ยซื้อหลังหมู่อะ
ว่ามันจะบ่เจ็บบ่พอไปแก้วนอกให้หยัง
เก็บแหละ
เก็บไปมันก็ได้เลยดิพอเลยเลยฮะนะ
เพราะอันนี้มันก็เหยียบมันก็เหยียบออกคือเก่า เล็บมันเป็นเล็บแท้มันเนาะ
กูจะสิซื้อก็ซื้อแล้วสิไปหัวคิวซะบ่วะ
โอ้ยคุ้มแล้วนี่นะคือได้ฮอตลูก
บ่พวกจะสิซื้อน้องกันได้
เอาไว้ผมนำเด้อ
มันเป็นอย่างมันมันได้หลาย
เอาอีหยัง
อ่าบักตับเอาตัวนี้เด้อที่ไว้ให้
สบายน้อย ถ้าไอ้หมิง
หือ
ถ้าไอ้หมิงน้องมันหลายอ่ะท่านวะ
ฮะ โอ้ยมันก็เป็นโลบัก
ตายกูได้ควายแม่
สองโลสามโลพุ่นแหละ อันนี้ดิ
อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
<coughs> บ่เดี๋ยวมันก็คำมันพูดออกมามันตกปกรถน้องมันน่ะ
ได้ควายแม่ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวขอปิดคลิปสำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ